กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ารับชมช่องน้องคำเด้อ พ้อๆกันยามแลงๆ บรรยากาศยามแลง ลมก็สิแฮงแน่ป้าลุงเอ้ย ลมก็แฮงแฮง สิอาบน้ำได้บ่น้อ บรรยากาศแบบซี้เนาะ <laughs> ลมแฮงอีหลี โอ้ เสียงลมมันอึดเนี่ย มื้อนี้น้องคำก็สิต้มยำพี่น้อง มื้อนี้น้องคำก็สิต้มยำปลาข่อหรือว่าปลาช่อนเนาะ มาเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกันว่าน้องคำสิเฮ็ดแนวใดแน่ แต่ละบ่อนมันอาจบ่คือกันเด้อ แต่ละครัว ครอบครัวมันกะต่างคนต่างเฮ็ด เฮ็ดบ่คือกันนั่นแหละป้าลุงเอ้ย <laughs> ตามสไตล์ไผมันว่าซั่นซะ ก่อนอื่นเฮากะน้ำเดือดแล้วเฮากะเอาเกลือลง เอาเกลือใส่ ก่อนอื่นก็คือ สมุนไพรป้าลุงเอ้ย สมุนไพรก็สิเป็นอันผักอีตู่ ผักอีตู่ลาว ผักอีตู่ไทย หรือว่าใบกะเพราเนาะ ใบกะเพรา แล้วกะหมากเล่น กะสิมีใบมะกรูด แล้วกะข่า ตะไคร้เนาะ น้องคำก็สิเอาลงเลย แก้คาว เอาสมุนไพรลง กะสิยังบ่ทันได้เดือดเนาะ ตามภาษาจ้ะ วันนี้จ้า พ่อไอคิวบ่ฮู้ไปไสแต่เช้าพุ้น มื้อนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดปลาข่อใหญ่ สิต้มยำปลาช่อนตัวใหญ่ๆ จากปู่เพิ่น ปู่เพิ่นให้ไปเอาอยู่เฮือนมื้อวานนี้ เฮาก็เลยไปเอาอยู่เฮือนกับไอคิว ตัวใหญ่อีหลีเด้ป้าลุงเอ้ย บ่ได้ว่าเอาเลยแม่ผู้ ปลาช่อนตัวใหญ่ๆ เฮาก็สิมาต้มยำ เฮาใส่รสดีป้าลุง ใส่รสดีลง โอ้ย เสียงลมโพดโพเด้อ มันแม่นแนวใส่ต้มยำอยู่บ่ป้าลุง เฮาก็สิเอาใส่โลด มันบ่ได้ไปซื้อแล้ว อาจสิแม่น เบิ่งสิอ่านเบิ่งซะก่อน ต้องต้มยำจ้ะ ถูกต้องแล้ว น้องคำว่าสิใส่ไปก้อนหนึ่งเลยเนาะ เพราะว่าน้องคำก็ยังบ่เคยเฮ็ด ใส่ไปก้อนหนึ่งเลย สิเป็นแนวใดก็มาเบิ่งนำกันตอนจบ <laughs> แล้วก็ปลาก็ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วป้าลุง ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้องคำสิใส่เกลือบาดนี้ บ่ให้เบิ่งได้ตอนขาเนาะ น้องคำบ่ได้ให้ป้าลุงเบิ่งตอนขาป้าลุง น้องคำก็สิใส่เกลือ ให้ยางมันออก ให้ยางค่ะ หรือว่าอันคาวมันน่ะนะ ปลาปิ้งเด้เนาะ ได้ตัวเดียวก็เลยอยากกินต้มยำ พ่อไอคิวเพิ่นก็อยากกินต้มยำ ส่วนหลายกินแต่ของแห้งๆ บ่ได้ค่อยต้มปลา ปลาก็บ่ได้ค่อยได้ป้าลุงเอ้ย เพราะว่ายามนี้มันบ่แม่นยามมัน ยามต้อนยามหลี โอ้ ตัวบักใหญ่เนาะ อยู่แนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย ลมกะแฮงกะดอก พ่อไอคิวก็ยังบ่มาอีก ไปแต่เช้าๆ พ่อไอคิวก็จักไปทางใด ไปแต่เช้าก็ยังบ่เห็นมา สิมาเฮ็ดกินถ้า เฮ็ดกินแต่เว็นในมื้อนี้ เพราะว่าลมหนาว
จ๊ะเอ๋
ลมหนาวพี่น้อง หยุดกล้องให้แหน่
หยุดเบิ่งหน่อยก่อน มีบ่
เออ อันนี้เฮาก็สิเอาปลาลงบาดนี้ป้าลุง จ่งไว้ให้คิวตัวหนึ่ง เคิ่งหนึ่ง เฮาสิเอาปลาลง เฮาก็สิปะไว้เนาะ พู้นแหละ เฮาก็สิปิดไว้บาดนี้ จนมันสุกพู้นแหละเนาะ จนเนื้อเปื่อยพู้น นี่เฮาก็เอาหมากพริกลงเนาะ ปลาให้มันเดือดซะก่อนเนาะ ป้าลุง บัดนี้เอาไอคิวก่อนเด้อ บัดนี้เด้อ เจ้าเลยถ่าจนค่ำแล้ว หากเห็นพ่อไอคิวมาพี่น้องเอ้ย ป้า ถ่าจนค่ำใส่แว่นตาอีก คือเห็นหุ่งเนาะ โพดโพ <laughs> โอ้ย จะเบิ่งดูยา จำรถวีโก้คันหนึ่งพอเด้อนี่นะ <laughs> ป้า โพดโพ พ่อไอคิวพี่น้องเอ้ย
คอยแถวบ้านเฮาแล้วก่อน
โพด รถบ่อยากยุกล้อพอบ่นี่ เต็มรถ ป้า
ตีนหลุด
อ้าว ตีนหลุดอีก ไปหลุดอยู่ไสบาดนี่
ไปที่แม่ไปบ่
อ้าว
แม่ข้างทางแหละ
มันอันนั้นเด้ มันหนักเนาะเฮ้ย มันก็
ให้ถือแจก็เป็นแจ
ใครจะถือกระแจไปนำว่าซั่น ข่อยละถ่าเจ้าว่าคือบ่มาจักเทื่อ ว่าไปทางใดวะ
ทางขี้ร้าย ทาง
เออ เฮ็ดกินไว้ถ่าหากะ
ทางเดืองซ้ายเดืองขวาอยู่ อยากงุ้มหัวซาเล้งอยากปีน
แม่น ทางบ่ดี มาแต่ไสนี่นะ มาแต่ไสจนค่ำ มึงดูไปแต่เช้าพุ้น หลัก 3 ผู้ป้าเซโน พี่น้องเอ้ย
ไกลแฮงพี่น้องเอ้ย
กลางสะหวันนะเขต
100 กว่าหลัก นับแต่บ้านเฮาไป 100 ปลายหลัก
ก็กว่าแล้ว 100 ปลายหลัก กว่าแล้ว พอบ้านแม่จึงยังอ่ะ 30 ปลายหลักเลย
เต็มรถ นั่งยกเลย
เซาเมื่อยซะก่อน
หิวข้าวหิวน้ำ
กินข้าวแล้วเฮ้ย ข้าวก็บ่ได้กิน จน 4 โมงแลงแล้วข้าวยังบ่ได้กิน น้ำข่อยนี่กิน เดี๋ยวกระเพาะขึ้น กระเพาะแฮ่งขึ้นซ้ำ ไปแต่เช้าจนค่ำพี่น้องเอ้ย หากะมาพ่อไอคิวกันนะ
เต็มรถ
จนเต็มรถ โอ้ย
ใส่ลายผู้
คนแรกเบิ่งแซวๆ อีก
มีรถแก่พี่น้องเอ้ย
เขาบ่เคยเห็นเห็นเนาะ
มีรถใหญ่แก่คือหมู่แก่ซาเล้งแล้วก็ได้
แม่น มาแต่หลัก 35 ผู้ปุ้ย เฮาก็คิดว่าเพิ่นไปสองคนได๋ คิดว่าชวนลุงตาไปนำบ่วะ คืออัน คิดว่าไปกับหมู่ แล้วว่าไปผู้เดียว ข่อยย้านเจ้าเหงานอนแถวหนทาง
บ่ได้นอน
เฮาเห็นไปเบิ่งลำเรื่องเห็นเนาะ
คือสิมาฮอด
เออ
หิวข้าวหิวน้ำ มันไกลอีหลี
มาพากินข้าวกินน้ำมัน พักผ่อนซะก่อน จั่งเอาลง แล้วนะ ฮะ เอาพี่มาพี่
นี่ได้เชือกตากผ้า
เชือก เออ จะซื้อเชือกตากผ้าบ่นี่ <laughs> เว้าผิด พอดีได้เชือกตากผ้าแล้วบาดนี้ เส้นเท่าใดเฮ้ยอันนี้
มันถึง 24,000
เออ 24,000
ว่าไก่ได้รถสีดำนี่
ไม้อีหยังเฮ้ย
ไม้แคนหิน
ไม้แคนหิน เอา มันสิทนอยู่บ่
ทนแล้ว ทนไม้จิก
เออ ฮอดบ่ 70 ปี
บ่ฮู้แล้วเนาะ สิฮอด 70 ถือคนดูกับดอกไว้
อีหยังลูก เฮ้อ มาพี้ มา มา ซื้อตีนเก่าใส่อีกได้พี่น้องเอ้ย เผื่อสิมาฮอดนี่ เบิดยางจักเท่าใดเส้น
ขอตีนรถเก่าของเขาใส่ ซื้อ ขอซื้อ
ขอซื้อ 40 บาทบ่ 20,000
มันสิแล่นลงคลอง
บ่
ได้ยอดอยู่เด้ซะนี่เนาะ
ยางตายนี่มันใสมันออก
พ่อไอคิวเฮ็ด 2 มื้อพี่น้อง จอดรถ จอดรถอยู่ 2 มื้อ ไปเอาอันวงกบมาบาดนี้
ตะกี้สิเอาวง ลืม พ่อมันลืมซะ
ฮะ
ทางเข้านะ วงกบ
เอามาบ่ได้ดอก
ได้แล้ววงมา มันประกอบอยู่พี่มาเอา
เออ
ได้วงแล้ว
จะนุ่งเสื้อไปทางหน้าทางหลังเบย <laughs> ทางหลังค่ะเด้นะ
เอาทีละซอง
ไปเลือกเอง พ่อไอคิวไปเลือกเอามาเอง โพดโพยังวะ เจ้าละหาเพิ่นน่ะจนค่ำก็ยังบ่เห็นมา เอาแม่มากินข้าว สวัสดีพี่น้อง ตอนนี้ก็เฮ็ดต้มยำแล้วแหละพี่น้อง ต้มยำแล้วแล้ว มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ เฮาบ่ได้ใส่กะทิ มาแม่ มากินน่ะ บ่กินบ่ กินข้าวนำกันเด้อป้าลุง กินข้าวคนเดียวพี่น้อง อากาศก็หนาวหนาว ลมแฮง ลมหนาวคู่มื้อ อาบน้ำแต่เว็นในมื้อนี้ เพราะว่ามันลม หนาว คิวอาบแต่เช้าๆ ไปส่งโรงพยาบาลแม่นบ่ ผู้เต่งไปมื้อเช้า งั้นป้าลุงมากินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวกับต้มยำ ต้มยำปลาช่อน <laughs> เป็นปีสังบาด เป็นแม่ก็สิอยากไห้นำ คิวไห้นำ เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อ ฝากเบิ่งฝากชมต่อไป ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยมาหลายเด้อ กล่าวคำว่าสบายดี กินข้าวคนเดียวพี่น้องเอ้ย บ่แซ่บปานใด บ่แซ่บคือกินหลายคน